ถือว่าเป็น iPhone รุ่นที่สร้างความฮือฮาให้กับแฟนๆ มากที่สุดในปี สองพันยี่สิบ เลยก็ว่าได้ ถึงแม้ว่าตัวบอดี้และสเปคหลาย ๆ อย่าง ยังจะเหมือนกับ iPhone แปด แต่ก็มีการปรับสเปคมาใช้ชิปรุ่นใหม่อย่าง เอ สิบสาม Bionic ตัวเดียวกับ iPhone สิบเอ็ด Pro รวมไปถึงการทำงานร่วมกับ iOS สิบสาม ทำให้การทำงานอย่างไหลลื่น ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเน็ต ดูคลิป ดูสตรีมมิ่ง เล่นเกม รวมไปถึงการถ่ายภาพ ที่แม้ว่าจะใช้กล้องตัวเดียว แต่ก็ยังเก็บรายละเอียดภาพและวิดีโอได้อย่างน่าประทับใจ การใช้งานอื่นๆ ถือว่าดีพร้อม ตัวบอดี้อลูมิเนียมเกรดเดียวกับอุตสาหกรรมอวกาศ ด้านหลังเป็นกระจกที่ทนทาน กันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน ไอ พี หกสิบเจ็ด น้ำหนักเครื่องเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด กรัม มีระบบการชาร์จแบบไร้สายที่ง่ายสะดวก ส่วนหน้าจอ Retina เอช ดี ขนาด สี่จุดเจ็ด นิ้ว สีสันคมชัด True Tone ปรับค่าสีให้ถูกต้องในทุกสภาพแสง และรองรับ Dolby Vision และ เอช ดี อาร์ เท็น สำหรับการดูหนังได้คุณภาพระดับสูงอีกด้วย iphone SE จึงเป็น iPhone รุ่นที่ราคาถูกสุดคุ้มเท่าที่ Apple เคยผลิตออกมา ทำให้ทุกคนสามารถเข้าถึงประสบการณ์ใช้งาน iPhone และ Ecosystem ของ Apple ได้อย่างง่าย มีให้เลือก สาม สีด้วยกัน สีดำ สีขาว สีแดง Product Red โดยมีให้เลือกด้วยกัน สาม ความจุ หนึ่ง ขนาด หกสิบสี่ กิกะไบต์ เปิดตัวในราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ มาด้วยราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ขนาด สองร้อยหกสิบห้า กิกะไบต์ ราคา สองหมื่นเก้าร้อย บาท ราคาเครื่องเปล่าถือว่าถูกแล้ว สั่งซื้อกับโอเปอเรเตอร์ยิ่งคุ้มกว่า กับโปรโมชั่น iphone SE สองพันยี่สิบ กับ ais ราคาเริ่มต้นเพียง แปดพันสามร้อย บาท แล้วถ้าย้ายค่ายเบอร์เดิม มีส่วนลดเพิ่มให้อีก หนึ่งพัน บาท เรียกได้ว่าค่าเครื่องเหลือเพียงแค่ เจ็ดพันสามร้อย บาทเท่านั้น สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้า ais ที่ซื้อ iphone SE สองพันยี่สิบ ใหม่ มีให้เลือกหลายอย่างตั้งแต่ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบ เดือน รับเครดิตเงินคืนสูงสุด สี่เปอร์เซ็นต์ หรือผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด ยี่สิบสี่ เดือน มีส่วนลดให้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับซื้อหูฟังไร้สาย AirPods และยังรับสิทธิ์ YouTube Premium ฟรีนานสูงสุด หก เดือน และใช้ Apple ที วี Plus ฟรีนาน หนึ่ง ปี โปรโมชั่น ais Hot Deal สำหรับลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่ ย้ายค่ายเบอร์เดิม เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือน ลูกค้าปัจจุบันในระบบรายเดือน รับค่าส่วนลด ค่าเครื่อง เมื่อซื้อเครื่องพร้อมแพ็กเกจ สี่ จี Hot Deal Extra มาเริ่มต้นขนาดความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์ ราคาเริ่มต้นเพียง แปดพันสามร้อย บาท ในแพ็กเกจ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท จ่ายค่าล่วงหน้า สี่พัน บาท ราคา เก้าพันสามร้อย บาท แพ็กเกจ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาท จ่ายค่าล่วงหน้า สามพัน บาท ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท แพ็กเกจ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท จ่ายค่าล่วงหน้า หนึ่งพันห้าร้อย บาท สำหรับแบบเติมเงิน ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท แพ็กเกจ หนึ่งพันสองร้อย บาท ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสามร้อย บาท แพ็กเกจ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท จ่ายค่าล่วงหน้า สี่พัน บาท ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท แพ็กเกจ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาท จ่ายค่าล่วงหน้า สามพัน บาท ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท แพ็กเกจ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท จ่ายค่าล่วงหน้า หนึ่งพันห้าร้อย บาท สำหรับแบบเติมเงิน ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท แพ็กเกจ หนึ่งพันสองร้อย บาท ขนาด สองร้อยหกสิบห้า กิกะไบต์ ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาท แพ็กเกจ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท จ่ายค่าล่วงหน้า สี่พัน บาท ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย บาท แพ็กเกจ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาท จ่ายค่าล่วงหน้า สามพัน บาท ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาท แพ็กเกจ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท จ่ายค่าล่วงหน้า หนึ่งพันห้าร้อย บาท สำหรับแบบเติมเงิน ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท แพ็กเกจ หนึ่งพันสองร้อย บาท และสำหรับลูกค้าย้ายค่าย ได้ค่าส่วนลดเพิ่ม หนึ่งพัน บาท ทุกแพ็กเกจ สำหรับทางฝั่ง dtac เอง ถึงแม้ว่า dtac จะไม่ได้เป็นค่ายที่ถูกที่สุด แต่ก็มีโปรดี ทั้งเล่นแอปโซเชียล ฟรี ไม่เสียค่าเน็ตนาน หก เดือน พร้อมทั้งยังสามารถผ่อนชำระตัวเครื่องได้นานสูงสุด ยี่สิบสี่ เดือน ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไร มาชมกันเลยครับ มาเริ่มต้นกันที่ขนาด หกสิบสี่ กิกะไบต์ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท แพ็กเกจ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาท จ่ายค่าล่วงหน้า สองพันห้าร้อย บาท ราคา หนึ่งหมื่นสองร้อยห้าสิบ บาท แพ็กเกจ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท จ่ายค่าล่วงหน้า สองพัน บาท ราคา หนึ่งห หมื่นสองพันสองร้อย บาท แพ็กเกจ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท จ่ายค่าล่วงหน้า ห้าร้อย บาท สำหรับขนาดความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท แพ็กเกจ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาท จ่ายค่าล่วงหน้า สองพันห้าร้อย บาท ราคา หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ บาท แพ็กเกจ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท จ่ายค่าล่วงหน้า สองพัน บาท ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาท แพ็กเกจ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท จ่ายค่าล่วงหน้า ห้าร้อย บาท ขนาดความจุ สองร้อยหกสิบห้า กิกะไบต์ ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท แพ็กเกจ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาท จ่ายค่าล่วงหน้า สองพันห้าร้อย บาท ราคา หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ บาท แพ็กเกจ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท จ่ายค่าล่วงหน้า สองพัน บาท ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย บาท แพ็กเกจ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท จ่ายค่าล่วงหน้า ห้าร้อย บาท ปิดท้ายด้วยค่ายฝั่ง truemove H เช่นเคย นอกจาก Apple ที วี Plus แถมมาให้ หนึ่ง ปี สำหรับอุปกรณ์ใหม่ และยังสามารถนำคะแนน True Point มาเป็นส่วนลดได้สูงสุด สองพัน บาท ผ่อนได้นานสูงสุด ยี่สิบสี่ เดือน และส่วนลดอุปกรณ์เสริมของ Apple ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน โดยราคาของค่ายนี้เริ่มต้นอยู่ที่ แปดพันสามร้อย บาท โดยมีรายละเอียดดังนี้ครับ เริ่มกันที่ขนาดความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดพันสามร้อย บาท โดยแพ็กเกจ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท จ่ายค่าล่วงหน้า ห้าพัน บาท ราคา เก้าพันสามร้อย บาท แพ็กเกจ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาท จ่ายค่าล่วงหน้า สี่พัน บาท ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท แพ็กเกจ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท จ่ายค่าล่วงหน้า สองพันสองร้อย บาท ขนาดความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามร้อย บาท แพ็กเกจ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท จ่ายค่าล่วงหน้า ห้าพัน บาท ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท แพ็กเกจ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาท จ่ายค่าล่วงหน้า สี่พัน บาท ราคา หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาท แพ็กเกจ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท จ่ายค่าล่วงหน้า สองพันสองร้อย บาท ขนาดความจุ สองร้อยหกสิบห้า กิกะไบต์ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาท แพ็กเกจ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท จ่ายค่าล่วงหน้า ห้าพัน บาท ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย บาท แพ็กเกจ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาท จ่ายค่าล่วงหน้า สี่พัน บาท ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาท แพ็กเกจ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท จ่ายค่าล่วงหน้า สองพันสองร้อย บาท โดยแต่ละค่ายโทรศัพท์จะมีแพ็กเกจให้เราเลือกเยอะแยะมากมาย ตามความชอบของผู้ใช้บริการ และทุกๆค่ายแพ็กเกจจะมีอายุสัญญาอยู่ที่ สิบสอง เดือน มีตัวเลือกในการผ่อนชำระหลากหลายสูงสุดถึง ยี่สิบสี่ เดือน สำหรับราคาปัจจุบันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย และข้อกำหนดอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับ ให้เพื่อนๆเช็คราคาหรือเช็คข้อกำหนดก่อนทำการสั่งซื้อ ปัจจุบันมีการสั่งซื้อที่ง่ายขึ้นสะดวกมากขึ้นครับ ทั้งช่องทางการสั่งซื้อผ่านทางสาขาที่อยู่ใกล้บ้าน เว็บไซต์ หรือแม้กระทั่ง ไลน์ ให้เราได้เป็นเจ้าของง่ายและสะดวกมากขึ้นครับ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ